ฮ่าฮ่าสวัสดีครับผม มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ เราจะมา สุ่มสกิน Hayate กันนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะเป็นตัวนี้นะครับ Redrum Galaxy's End นะครับ บอกเลยว่าเท่มาก ซึ่งผมแอบสุ่มไปแล้ว5ครั้ง ตอนแรกกะไม่อัดคลิปนะครับนึกว่ามันจะได้ ไม่ได้ นะครับผมมา ดูกัน สกินนะครับ นี่ เท่สุดแล้วครับ บอกเลยของมันต้องมีอีกแล้ว เท่จัดจัด ฮายาเตะ ผมต้องเอาให้ได้ แต่ ไม่อยากการันตีเลย อยากได้แบบ เปิด5ครั้งได้10ครั้งได้อย่างนี้ครับ ไปสุ่มกันดีกว่า เสียเวลาตุกมาก มาครับ จะสุ่มแล้วนะ ได้ตรงไหนดี ตอนนี้ผมมีอยู่870คูปองนะครับ มา สุ่มไปก่อนละกัน5ครั้ง185นะครับ มับเข้าให้ บัตเตอร์ไฟเพจบัตเตอร์ไฟนะครับ ตรงไหนดี เอ๊ะ ทำไมกดไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อมันต้องกดให้ติดกันนะครับ แยกไปไปกดไม่ได้ปะ เอ๊ะ กดใหม่ครับกดใหม่ ขอมาเถิดขอให้มาเลย5ครั้งติด335คูปอง จงมาฮายาเตะ ลูกพ่อ มับเข้าให้โอ้โห เกลือ กอรอเอือเกลือ เกลือจัดจัด เดี๋ยวสิเปิดได้อีก5ครั้งไหม โอ้ไม่พอครับ ต้องเปิดทีละครั้งนะ ไม่พอไอ้หนุ่ม ทีละครั้งแล้วกันเผื่อได้เลย มา ตรงไหนดีครับ นี่ เดี๋ยวกัน มับเข้ามาโอ้โห โอ้โห คัมภีร์กุ๊กกลวกโคตรแพง ยังไงครับ ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน โอ้โหเพชร25เพชรโอ้โหเพชร25เพชรที่โคตรแพงเลยครับ <laughs> ได้ครั้งนึงนะครับได้ครั้งนึง โอ้ทำไมเป็นฮายาเตะไอ้หนุ่ม คูปองไม่พอไปเติมก่อนละกัน มาครับมาเพิ่มแล้ว700คูปอง ขอให้มันจบที่700นี้เถิดเด็กๆยังไง สุ่มตรงไหนดี นี่แล้วกัน 3 4 5 ต้องมาแล้ว ปุ๊บจบเลย 570 คูปอง ขอให้มันจบ มารับของกันนะครับ มา กดนะ 575 คูปอง จบไหมมันเลือกใหม่เลือกใหม่ครับเลือกใหม่ ใจไม่ได้ โหถ้าจบนี่ก็คือไม่ต้องเติมเพิ่มนะครับผม มา โอ้โห เข็มปัดปาด เออไม่ได้ไอ้หนุ่มเฮ้ยเหลือกี่อันละ1 2 3 4 5 6 7 7 ครั้งนะครับ คูปองไม่พออีกแล้ว งั้นลองสุ่มทีละครั้งซิว่ามันได้ไหมนะครับ โอ้โหเหลืออีกบานเบลอบานเบลอ ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มา ได้เลย ปิดจบปุ๊บปั๊บ โอ้โห รูนโคตรแพง เหลือ2คูปอง ต้องไปเติมอีกแล้วสินะ ตอนนี้เหลืออีก6ครั้งนะครับ โอ้โห ไปเติมเพิ่มก่อนนะครับทุกคน มาต่อกันอีกแล้วนะจ๊ะ ขอไม่การันตีเธอ ได้โปรด มา เป็นชิ้นส่วนที่แพงมากๆ โอ้โหผ้าเพชรที่แพงที่สุดตั้งแต่ผมได้มา เหลือ3อันละ ไม่รีบร้อน โอ้โห ดูสิเท่าไหร่ น่าจะการันตีนะครับผมบอกเลย <laughs> มา ซัดอีก700คูปอง มันต้องได้แล้วแหละ แต่ว่าจะการันตีหรือเปล่า ขอเหลือคูปองติดตัวไว้บ้างเถอะนะจ๊ะ ขอไม่การันตีอย่างน้อยเนี่ย เหลือ3อันอย่างน้อยโอกาส30 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ ยังมีลุ้นนะครับผมเหลือ3อันสุดท้ายนะ มาผมจะสุ่มอีกละอันนะ อันไหนดี ตรงไหนดีนะ ตรงนี้แล้วกัน มับ ได้เลย ได้เลยเฮ้ย25เพชรอย่าลู่ อย่าลู่การันตี เฮ้ยยังมีลุ้นอีก 50% 50% 2อันสุดท้าย ขอให้มาเลย ได้สักทีหนุ่ม โอ้โหกว่าจะได้ โอ้ยสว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 ยโอเคไม่การันตีก็ดีใจ มากๆเหลือตั้ง367คูปองเนี่ยเดี๋ยวผมจะคำนวณทั้งหมดให้นะครับผมว่าประมาณเท่าไหร่นะ โอ้โหยังเหลืออันนึง299คูปองเนี่ย โคตรแพง แต่ก็ได้มาแล้วสุดยอดครับ ดีใจดีใจไปรับ skin กันดีกว่า ไปรับ skin กันดีกว่า โอเค ได้มาแล้ว Hayate สุดยอด สุดยอด skin ผมอยากได้มานานนะครับ skin นี้แต่ว่า ก่อนหน้านี้ ไม่มีตังค์ครับ ตอนนี้ก็ไม่มีตังค์ครับผม <laughs> เอาเงินเก็บมาเติมหมดแล้ว ทั้งคิริโตะ อาซึนะ ก่อนหน้านี้ โอ้โห ผมเลยว่าหมดตูดครับ แต่ว่ามีไว้ เท่ๆ นี่ อุ้ย มีกรอบด้วย โอ้ สวยมากครับ สวยมาก ไปเปลี่ยน skin กันดีกว่า เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ไหนนะ ปกติผมใช้จะเป็น Hayate Moonlight นะครับ นี่ เท่ๆเท่ๆนี่เท่สุด ได้สักที skin นี้ ขอเก็บภาพแป๊บนึงนะครับ สวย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  เท่ๆเราไปดู skill กันดีกว่านะครับผมว่าจะสวยแค่ไหนนะครับผม มาครับ มาเรามาดู skill กันดีกว่า ความสวยงามของมันนะครับ นี่ที่เป็นการตีธรรมดาของมันนะครับผม นี่เป็นการโจมตีธรรมดานะครับ จะเป็นเหมือนคลื่นพลังแล้วก็เป็นเหมือนดาวๆนะครับ จะเป็นเหมือนกาแล็กซี่นะ นี่ อุ้ยดูรอบล้อม สวยจัง ตีธรรมดาอย่างสวยครับ นี่ ต่อไปเป็น skill หนึ่งนะครับ จิ้ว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  จะเป็นเหมือนคลื่นพลังนะครับ จิ้ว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  จะเป็นคลื่นพลังมากกว่าดาวกระจายนะครับ เท่มาก นี่ skill 2นะครับ skill 2จะมีเหมือนอารมณ์แบบกลุ่มดาวเนี่ยครับผมตามมา นี่เป็นดาวๆนะ เท่มากเลย มาไปเป็น ulti นะครับผม บอกเลยว่าสวยมาก นี่ โอ้โห อย่างสวย มีเงา Hayate ตัวใหญ่เลยครับโอ้เท่ โอ้โห เหมือน ตัว Hayate ครอบครองกาแล็กซี่เลยครับ นี่ โอ้ดาวเล็กนิดเดียวเอง นี่เท่มาก เท่ฝุดๆ นี่ครับผม ต่อไปเป็นการ warp ให้ดูนะครับผม จะมีเอฟเฟกต์ warp ด้วยนะครับ บอกเลยว่าเท่มาก จิ้ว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 มา นี่ครับผม เอฟเฟกต์ warp นะ โอ้โหเท่ บอกเลยว่าของมันต้องมี สำหรับใครที่เป็น main Hayate นะครับผมหรือชอบนะ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ บอกเลยว่า ผมว่าสวยสุดแล้ว บอกเลยว่าเท่มากเลย เป็น skin อีกตัวหนึ่งที่แบบว่าเท่มากๆนะครับ skill สวยด้วย เอฟเฟกต์อะไรโหเท่มาก ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่อง TAPU ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย